โรงเรียน Bannaudom ขอต้อนรับคณะกรรมการนิเทศติดตาม การประเมินสัมฤทธิ์ผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ของนายชาญวิทย์ ชาญประไพ ด้วยความยินดียิ่งค่ะ ประวัติการศึกษา นายชาญวิทย์ ชาญประไพ จบการศึกษาปริญญาตรีบริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ จากมหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จบการศึกษาปริญญาโท การศึกษามหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประวัติการรับราชการ เริ่มเข้ารับการบรรจุรับราชการ ตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2552 ที่โรงเรียนบ้านเสือเฒ่า ตำบลป่าปอ อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 2 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ วิทยฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียน Bannaudom ตำบลดงลาน อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 ตั้งแต่วันที่ 20 ธันวาคม พุทธศักราช 2562 โรงเรียน Bannaudom ตั้งอยู่บ้านนาอุดม หมู่ที่ 4 ตำบลดงลาน อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีเนื้อที่ทั้งสิ้น 13 ไร่ ปรัชญาของโรงเรียน นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี คำขวัญของโรงเรียน เรียนดี มีวินัย ใฝ่ศึกษา จรรยางาม อัตลักษณ์ของโรงเรียน รักสะอาดมารยาทงาม สีประจำของโรงเรียน เขียวเหลือง เขียวหมายถึงความเจริญรุ่งเรือง ความเจริญงอกงาม เหลืองหมายถึงความผุดผ่อง โปร่งใสเปี่ยมล้นด้วยคุณธรรม โรงเรียน Bannaudom มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 14 คน ปีการศึกษา 2563 มีจำนวนนักเรียน 127 คน ผลการปฏิบัติงานตั้งแต่วันที่ 20 ธันวาคม พุทธศักราช 2562 ที่ผ่านมา มีผลการดำเนินงานตามตัวชี้วัดดังนี้ ตัวชี้วัดที่ 1 ความสามารถในการอ่าน การเขียน และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาไทย ได้ดำเนินการดังนี้ ส่งเสริมให้ครูประจำชั้นจัดกิจกรรมการอ่านออกเสียง การเขียนตามคำบอก แต่งประโยค และเขียนเรื่อง พร้อมทั้งส่งเสริมให้ผู้เรียนกล้าแสดงออกทางการอ่าน การจัดให้ครูผลิตสื่อการสอน เพื่อพัฒนาการอ่านการเขียนของผู้เรียน ทำให้ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน อาที ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ปีการศึกษา 2562 ด้านการอ่านออกเสียง มีคะแนนเฉลี่ย 73.40 สูงกว่าระดับประเทศ การอ่านรู้เรื่อง มีคะแนนเฉลี่ย 67.90 รวมทั้งสองด้าน มีคะแนนเฉลี่ย 70.65 จัดให้มีการปรับปรุงสภาพแวดล้อมในห้องสมุด ให้มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ จัดให้มีห้องสมุดที่มีชีวิต เพื่อส่งเสริมการเรียนการสอนในโรงเรียนให้มีประสิทธิภาพด้านการอ่านมากขึ้น เพื่อให้ครูและนักเรียนมีแหล่งการเรียนรู้ เพื่อศึกษาค้นคว้าหาความรู้ ให้ผู้เรียนมีนิสัยรักการอ่าน ตัวชี้วัดที่ 2 ผลงานหรือรางวัลที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนได้มีการประชุมจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี และปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศ ทั้งทางด้านวิชาการและด้านอื่น ๆ โดยได้รับความร่วมมือจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้นำชุมชน และผู้ปกครองนักเรียนที่ให้การส่งเสริมสนับสนุนในทุกๆด้าน จากการดำเนินงานของโรงเรียนในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมา ทำให้โรงเรียนได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ คะแนน NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2562 มีคะแนนเฉลี่ย 61.82 ได้คะแนนเฉลี่ยเป็นลำดับที่ 9 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 คะแนนโอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2562 มีคะแนนเฉลี่ย 51.30 ได้คะแนนเฉลี่ยเป็นลำดับที่ 2 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 เด็กหญิงสิริพรแสงลี นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีคะแนนโอเน็ตเป็นลำดับที่ 1 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 ตัวชี้วัดที่ 3 ผลการเรียนรู้เฉลี่ย 5 กลุ่มสาระการเรียนรู้ ได้ทำการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอน ส่งเสริมให้มีโครงการที่ใช้พัฒนากลุ่มสาระหลัก ได้แก่ โครงการพัฒนาการอ่านการเขียน กิจกรรมการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ การพัฒนากระบวนการเรียนรู้ Active Learning โครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อย ซึ่งจะส่งเสริมการจัดกระบวนการเรียนรู้ให้มีผลการเรียนรู้ในกลุ่มสาระการเรียนรู้หลักสูงขึ้น จากการดำเนินงานที่ผ่านมา ส่งผลให้คะแนน NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2562 ด้านคำนวณ มีคะแนนเฉลี่ย 65.10 สูงกว่าระดับประเทศ ด้านภาษา มีคะแนนเฉลี่ย 58.55 สูงกว่าระดับประเทศ ค่าเฉลี่ยทั้งสองด้าน มีคะแนนเฉลี่ย 61.82 ได้คะแนนเฉลี่ยเป็นลำดับที่ 9 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 คะแนนโอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2562 วิชาภาษาไทย มีคะแนนเฉลี่ย 60.80 สูงกว่าระดับประเทศ วิชาภาษาอังกฤษ มีคะแนนเฉลี่ย 44.32 สูงกว่าระดับประเทศ วิชาคณิตศาสตร์ มีคะแนนเฉลี่ย 48.18 สูงกว่าระดับประเทศ วิชาวิทยาศาสตร์ มีคะแนนเฉลี่ย 51.89 สูงกว่าระดับประเทศ โรงเรียนมีคะแนนเฉลี่ย 51.30 ได้คะแนนเฉลี่ยเป็นลำดับที่ 2 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 ตัวชี้วัดที่ 4 การบริหารงบประมาณ และการระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่าย ภาคประชาสังคม มาเพื่อใช้ประโยชน์ทางการศึกษา ในด้านการบริหารงานงบประมาณ จัดให้มีการจัดสรรงบประมาณในการส่งเสริมให้ห้องเรียน เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา โควิด-19 จัดห้องเรียนให้รักษาระยะห่าง และมีมาตรการป้องกัน 6 ข้อตามกรมอนามัย มีวัสดุในการจัดทำสื่อ เพื่ออำนวยความสะดวกในการจัดทำเอกสาร สื่อการเรียนรู้ในแต่ละชั้นเรียน ปรับปรุงห้องสำนักงานให้มีความสวยงามเหมาะสม เพื่อให้มีบรรยากาศที่ดีที่เอื้อต่อการทำงาน และต้อนรับการตรวจเยี่ยมจากชุมชนที่เกี่ยวข้อง และหน่วยงานต้นสังกัด จัดให้มีการปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในบริเวณโรงเรียน ให้มีความสวยงามปลอดภัย และมีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ สนองนโยบาย ป้ายชัด ตัดหญ้า ทาสี ICT เยี่ยม ในการระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่าย มีการประสานความร่วมมือกับชาวบ้าน Bannaudom หมู่ที่ 4 ในการช่วยเหลือด้านต่างๆ โดยการจัดทำผ้าป่าเพื่อการศึกษา เพื่อมาต่อเติมหอประชุมให้แล้วเสร็จ และได้ขอรับบริจาคจากภาคเอกชน คือ ได้รับความอนุเคราะห์จากบริษัทไทยไปป์อีสานจำกัด บริจาคเงิน 108,000 บาท เพื่อจัดซื้อโต๊ะ เก้าอี้นักเรียน จำนวน 40 ชุด ตัวชี้วัดที่ 5 การส่งเสริมให้ครูและบุคลากรได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพ มีการส่งเสริมให้ครูเข้าร่วมการอบรมพัฒนา เพื่อนำความรู้ประสบการณ์ที่ได้มาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อให้เข้ากับสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา โควิด-19 ตัวชี้วัดที่ 6 การบริหารตามหลักธรรมาภิบาล ได้ยึดหลักการมีส่วนร่วมในการทำงาน วางแผนกับคณะครู มอบหมายงานให้เหมาะสมกับบุคคล เป็นแบบอย่างที่ดีในการแต่งกาย ตรงต่อเวลา รับผิดชอบ ทุ่มเทในการทำงาน ทั้งในเวลาราชการ และนอกเวลาราชการ ให้ความร่วมมือในการสนับสนุนในกิจกรรมต่างๆของชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตัวชี้วัดที่ 7 การมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน มีการประสานความร่วมมือกับองค์การบริหารส่วนตำบลดงลาน ประชุมกับชาวบ้านบ้านนาอุดม เพื่อจัดทำผ้าป่าเพื่อการศึกษา เพื่อมาต่อเติมหอประชุมโรงเรียนบ้านนาอุดม จัดให้มีการประชุมผู้ปกครอง และประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อให้ทราบแนวนโยบายในการจัดการศึกษา ตัวชี้วัดที่ 8 อัตราการเกณฑ์เด็กเข้าเรียน หรือการรับนักเรียนตามแผนการรับนักเรียน ในปีการศึกษา 2563 ได้จัดกิจกรรมแนะแนวเชิงรุก โดยการออกติดตามนักเรียนที่จบการศึกษาในระดับศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก องค์การบริหารส่วนตำบลดงลาน และเด็กที่มีอายุเข้าถึงเกณฑ์เข้าเรียน ให้ได้เข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนบ้านนาอุดม มีการมอบทุนการศึกษา ชุดนักเรียนให้แก่ผู้ที่เข้าศึกษาใหม่ในปีการศึกษา 2563 ซึ่งเป็นการเปิดโอกาสทางการศึกษาแก่เด็กให้ได้เข้าเรียนทุกคน ตัวชี้วัดที่ 9 อัตราการศึกษาต่อของนักเรียน จัดทำโครงการแนะแนวเพื่อให้ความรู้แก่นักเรียนที่จบการศึกษา ให้มีความรู้ในการวางแผนการศึกษาต่อ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และดำเนินตามโครงการปัจฉิมนิเทศนักเรียนในปีการศึกษา 2562 เพื่อสร้างขวัญกำลังใจแก่ลูกๆชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ก่อนจบการศึกษาจากโรงเรียนบ้านนาอุดม ส่งผลให้นักเรียนได้ศึกษาต่อชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ครบ 100% ในส่วนการสอบแข่งขันเข้าโรงเรียนที่มีการแข่งขันสูง นักเรียนที่จบจากโรงเรียนบ้านนาอุดม สามารถทำคะแนนได้ลำดับที่ 1 ลำดับที่ 2 และลำดับอื่นๆตามลำดับ ตัวชี้วัดที่ 10 ผลการดำเนินงานตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ หรือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียน Bannaudom ได้จัดทำโครงการและกิจกรรม เพื่อดำเนินการตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 ดังนี้ แผนงานวิชาการ โครงการพัฒนาการเรียนการสอนเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์โอเน็ต 4 กลุ่มสาระหลัก โครงการส่งเสริมการสอนภาษาไทย โครงการทัศนศึกษานอกสถานที่จากแหล่งเรียนรู้ โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย โครงการประกันคุณภาพภายในโรงเรียน โครงการห้องเรียนน่าอยู่ครูพากเพียรสอน แผนงานงบประมาณ โครงการปรับปรุงซ่อมแซมห้องเรียน แผนงานบุคลากร โครงการจ้างครูอัตราจ้าง โครงการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน แผนบริหารทั่วไป โครงการเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารี โครงการอาหารกลางวันนักเรียน โครงการเด็กดีศรี Bannaudom โครงการเศรษฐกิจพอเพียง โครงการฝึกวิชาชีพตัดผม ในส่วนของกิจกรรมโรงเรียน กิจกรรมการประชุมผู้ปกครองนักเรียน กิจกรรมประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา กิจกรรมวันสำคัญต่างๆ กิจกรรมวันปัจฉิมนิเทศบัณฑิตน้อย กิจกรรมหน้าเสาธงตอนเช้าและเย็น กิจกรรมสวดมนต์สุดสัปดาห์ การแข่งขันทักษะวิชาการ กิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารี กีฬาสีภายในตำบลและศูนย์เครือข่าย กิจกรรมสภานักเรียน กิจกรรมโครงการอาหารกลางวัน กิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน กิจกรรมอนามัยโรงเรียน กิจกรรมออมทรัพย์นักเรียน กิจกรรมสหกรณ์ร้านค้านักเรียน เข้าค่ายคุณธรรมจริยธรรม และค่ายวิชาการอย่างเข้ม ในทุกๆโครงการและทุกกิจกรรม ได้ดำเนินการตามแผนงานของแต่ละโครงการ เพื่อพัฒนาผู้เรียน พัฒนาครู และสถานศึกษา ให้บรรลุตามเป้าหมายการจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ นโยบายในช่วงการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา โควิด-19 โรงเรียน Bannaudom เตรียมความพร้อมในการจัดการเรียนการสอน ปีการศึกษา 2563 ทางโรงเรียนได้ดำเนินการตามของกระทรวงสาธารณสุข และกระทรวงศึกษาธิการทำร่วมกัน หนึ่งในนั้นเป็นเรื่อง 6 มาตรการหลักในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ในสถานศึกษา ดังนี้ มีมาตรการคัดกรองวัดไข้ และอาการเสี่ยงของทุกคนก่อนเข้าโรงเรียน สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าตลอดเวลา จัดให้มีจุดล้างมือด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์เจลอย่างเพียงพอ จัดให้มีการเว้นระยะห่าง ทำให้นักเรียนจะเหลือประมาณ 20-25 คนต่อห้อง ทำความสะอาดพื้นผิวสัมผัสที่มีการใช้ร่วมกันบ่อย ลดความแออัด ไม่จัดกิจกรรมที่มีการสัมผัสร่วมกัน การรับประทานอาหารแบ่งเป็นช่วงเวลาอย่างชัดเจน เพื่อลดความแออัดของนักเรียน
จากการดำเนินงานตามเป้าหมาย การประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้ศึกษาวิเคราะห์บริบทของสถานศึกษา ตัวชี้วัดการประเมินทั้ง 10 ตัวชี้วัด และข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้องอย่างรอบด้าน เพื่อให้เกิดสัมฤทธิผลต่อการปฏิบัติงานในหน้าที่ผู้อำนวยการสถานศึกษา ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อคุณภาพการศึกษา อันจะส่งผลต่อการพัฒนาการศึกษาของประเทศชาติสืบไป การประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาในระยะเวลา 6 เดือนในครั้งนี้ ผู้รับการประเมิน ขอขอบพระคุณคณะผู้ประเมิน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียน Bannaudom คณะครู บุคลากร โรงเรียน Bannaudom ผู้นำชุมชน ผู้ปกครองนักเรียน องค์กรชุมชน องค์กรศาสนา หน่วยงานต่างๆ ตลอดจนผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านด้วยความเคารพเป็นอย่างยิ่ง ขอขอบพระคุณครับ